นะครับคนนี้ก็ ไปทุกที่นะครับไม่มีพลาด ที่ไหนมีชุมนุมก็ขอให้บอกเมื่อวานก็เมื่อวานก็เห็นอยู่ที่อยุธยาใช่ไหม เยี่ยมมาก
วานโดนตบ
โดนตบเหรอ
แสดง แสดงถึงความเรื่องราวผ่านการแต่งตัว เพราะว่าการกระทำของผู้ใหญ่อ่ะ
อ๋อ
ขาดความยั้งคิด
ครับ
ขาดความยั้งคิด
เจอไหมเจอเจอไหมเจอเจอคนตบไหม
อ่าไม่เจอฮะเมื่อวานนี้ก็เลยอึดอัดใจก็เลยไปอยุธยาการกระทำของผู้ใหญ่อ่ะมันเป็นเป็นเรื่องไปถูกต้อง
แล้วพี่คิดยังไงที่ มีเพจ เพจหนึ่งนะครับที่ระดมเงินช่วยเหลือมือตบอะครับ
อ่ามันเป็น มันดีไหมมันก็ไม่ดีกับมันแล้วแต่อุดมการณ์ใครอุดมการณ์มัน
มันเหมือนสนับสนุนความรุนแรง
มันเหมือนมันสนับสนุนก็เหมือนเขาว่าเขาตีข่าว เขาตีข่าวเพื่อให้ฝ่ายหนึ่งมาชนกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเพราะว่าเขาเป็นคนอิจฉาริษยาตั้งแต่ ตั้งแต่ประยุทธ์ เป็นนายกเนี่ยมีแต่ความรุนแรงเพราะฉะนั้นเด็ก เด็กที่แต่งตัวนักเรียนน่ะ ต้องระแวงต้องระวังตลอดเลยเพราะว่าพ่อแม่เขาไม่ได้อยู่เพราะว่าก็ต้องกลับบ้าน การกระทำอย่างเงี้ย มันเป็นการลิดรอนสิทธิส่วนบุคคล แล้วน้องเขาไม่รู้ว่าเขาป่วยคุณไม่ถามว่าหนูทำไมไม่ ไม่ยืนเคารพธงชาติ ถามเขาสักนิดติก่อนที่จะทำอะไรลงไปเพราะว่าคุณก็เป็นแม่คนแล้วการกระทำอย่างเงี้ยมันขาด ขาดความเป็นมนุษย์ แล้วคนอื่นเราทั่วโลกเนี่ยเขาเห็นเนี่ยการกระทำของคุณเนี่ยกลายว่าคุณเป็นคนที่ข้างชาติ คุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่ายุคนี้เป็นยุค ห้าจี แล้วถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก่อนเขาล้อล้อกระแทะใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีรถยนต์ขับแต่ก่อนเขาไปเที่ยวงานค้างคืนกันเดี๋ยวนี้ไปแล้วกลับไม่ต้องมาค้างคืน ยุคสมัยใหม่มันก็เปลี่ยนแปลงไปการปกครองมันก็ต้องปรับให้ยุคว่าเด็กสมัยใหม่ ห้าจี ไม่ใช่ว่าคุณจะไปบังคับเขาอันนั้นสิทธิส่วนบุคคล นะครับผมก็ให้กำลังใจเด็กเขาแล้วก็ ให้ป้าที่มือตบอะที่อยุธยาคิดใหม่ทำใหม่ นะครับ
แต่ที่ไปเมื่อวานก็ไม่ได้ไปไปก่อความรุนแรงกับเขาใช่ไหมไม่
ไม่ไม่ได้ก่อเพียงว่าไปร้องเพลงชาติแล้วก็นั่งเป็นเชิงสัญลักษณ์นะ
อ๋อไปแสดงให้เขารู้ว่าเราไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยกับการกระทำเหล่านี้เป็นความรุนแรงสำหรับเด็กๆนะครับแต่เด็กเขาก็มีความคิดทุกคนไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำร้ายเขา
แต่จริงๆเด็กก็ไม่ผิดนะไม่ยืนเคารพธงชาติไม่มีกฎหมาย
อ่ามันไม่ผิดนะครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เด็กเขาอาจจะป่วย ถ้าเขา ปกติอะเด็กคนนี้เขาได้ยืนเคารพธงชาติตลอด ถ้าที่ถามเพื่อนๆเขามาแต่ทีนี้เขาป่วยเขาบอกเขาเป็นรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยสบายแต่ครับคุณแค่ยั้งคิดนิดนึงแล้วก็ถามเขาไม่ใช่ว่าคุณคุณไม่ถามเขาเลยถ้าคุณไม่ถามเขาแล้วคุณไปตบเขาแล้วพ่อแม่เขาก็ต้องเอาเรื่องถึงที่สุดไม่ใช่ว่าทำร้ายร่างกายแล้วปรับห้าร้อยนั่นมันไม่ใช่ การกระทำอย่างเนี้ยผมบอกเลยว่า คนที่ใส่เสื้อเหลืองอ่ะมันเป็นสีแห่งความ อ่าความรุนแรงไปแล้วนะครับเท่าเท่าเท่าที่สังเกตมา คุณบอกคุณรักสถาบัน หรือว่าคุณข้างสถาบันโดยไม่มีเหตุผลแต่เด็กๆที่มาทุกคนเนี่ยมามาในม็อบเนี่ยเขามาไล่ประยุทธ์ออกเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญต้องลาออกเท่านั้น นะครับ
ครับในส่วนตัวพี่นะผมเห็น ไปทุกงานเลย แล้วก็จับประเด็นเวลามีประเด็นอะไรเงี้ยพี่ก็แต่งตัว ตามยุคตามสมัยตามเหตุการณ์เลยชุมนุมมานานหรือยังฮะ
อ๋อ เอ่อผมสู้มาตั้งแต่ปีห้าสามแล้วครับ
ห้าสาม
ส่วนมากผมจะแต่งตัวในเชิงสัญลักษณ์ นะครับที่พี่น้องเนี่ยบริจาคมานะครับก็จะเอาเงินเหล่านี้มาซื้อสีซื้อป้าย นะครับแล้วก็ทำฮานทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์เล่าเรื่องราวสมมติเนี่ยเล่าเรื่องราวตบหนูทำไม หนูไม่สบายนี่คือการเล่าเรื่องราวผ่านให้สื่อให้คนทั่วโลกรู้ว่าการกระทำเหล่าเหล่านี้มันเป็นความรุนแรง มันไม่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องคุณต้องคิดใหม่ทำใหม่คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ถูกต้องเพราะคุณเข้ามาไม่ถูกต้องอยู่แล้วเพราะคุณเข้ามาเพื่อจะยึดอำนาจ นะครับ คุณเข้ามาเพื่อจะ สานต่ออำนาจของคุณนะครับ มันไม่มีใครครับที่อยู่อยู่ในนั้นเป็นแค่หัวโขน นะครับมันเป็นสิ่งที่หลอกลวงเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะครับอยู่ไม่กี่ปีสมบัติทุกชิ้นไม่สามารถที่จะเอาไปไปได้ไม่มีใครเอาไปไม่ได้สักทีหนึ่งเขาเรียกว่ากรรมมุนาวสติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับยังไงยังไงก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นแต่ว่าผมขอฝากคนที่กระทำอย่างนี้อย่าใช้ความรุนแรงกับเด็กๆเลยนะครับเพราะเด็กเขาก็ไปเรียนหนังสือเขาไม่ได้ตั้งใจ นะครับผมคิดว่าเด็กเขาป่วยจริงนะเขาป่วยเท่าที่ไปถามเขานะครับเพื่อนๆเขาว่าวันนี้เขาก็มาสัมภาษณ์กันว่าเขาป่วยจริงๆนะครับเพราะว่ารอบเดือนเขามาก็น่าสงสาร
อันนี้ก็เป็น ผู้ทำกิจกรรมต่อเนื่องนะครับถ้ามาชุมนุมก็ต้องเจอเขานะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าเขาเรียกว่าลุงหุ่นกันครับตอนนี้ฉายา
ลุงหุ่นลุงหุ่น
อ่าแล้วก็เขาเรียกกันสั้นว่าเดี่ยวฮะ เดี่ยวบางคนก็เรียกว่าเดี่ยวหุ่นแดงมั่งอะไรมั่ง
เดี่ยวหุ่นแดง
ครับ
สมัยก่อนที่ใส่ชุดทหารอะไรใช่ไหม
ใส่ทุกชุดเลยครับเวลาการแสดงทุกชุดเลยไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นเราก็จะใส่ทุกชุด
ทุกชุดนะ ครับก็มาก็แวะทักทายพี่หุ่นก็ได้นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ